บ้านหวย Channel ครับ อีกสักคลิปนะครับ ผมลืมไปนะฮะมีคนขอมาหลายวันแล้วนะครับ ชุดโต๊ดนะครับ ชุดโต๊ด เอ่อ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ กับผู้ที่มีอายุต่ำกว่าก็ควรได้รับคำปรึกษาจากผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองนะครับ ชุดโต๊ดเลขบนนะฮะงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะฮะ คือวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ เราจะใช้ชุดโต๊ดชุดนี้นะครับ เราทำได้ ห้าสิบแปด ชุดนะฮะ ห้าสิบแปด ชุดโต๊ดไม่รวมเบิ้ลนะ อันนี้ชุดโต๊ดไม่รวมเบิ้ล คือผมมั่นใจว่านะครับ ถ้าหากว่างวดนี้ไม่ออกเบิ้ลนะครับ ถ้าไม่ออกเบิ้ลนะครับ แล้วเลขชุดโต๊ดนี้ในสามตัวบนมีเลขศูนย์เลขสองเลขสี่เลขหกติดอยู่นะครับ แล้วก็แต้มแต้มร้อยสิบหน่วยนะฮะ แต้มร้อยสิบหน่วยจะขาดแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้านะครับ ขาดแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มห้า ถ้าเลขสี่ตัวนี้ติดสามตัวสักหนึ่งตัวแล้วก็แต้มไม่ผิดนะครับ อ่า รับรองโต๊ะชุดนี้ถูกแน่นอนถ้าไม่เบิ้ลนะครับ <coughs> ส่วนตัวเคลียร์ตรงนี้นะครับ อ่า ตัวตัดตัวตัดโต๊ะตัดร้อยสิบหน่วยนะฮะ ตัดเลขมาไม่ครบร้อยสิบหน่วยเนี่ย ผมใช้คนละชุดกับที่ทำโพสต์ไปให้นะฮะ ใช้คนละชุดกัน อันนี้จะมีความแม่นยำสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นโต๊ดนะ ถ้าหากว่า งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนในวันจันทร์นี้นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่ออกเบิ้ลนะครับ ถ้ามันไม่ออกเบิ้ลนะครับ มีโอกาสถูกสูงมากนะครับ ห้าสิบแปด ชุดนะครับ ห้าสิบแปด ชุดไม่รวมเบิ้ลนะครับ ก็ Copy นะครับ ไม่ใช่ Copy ขอโทษทีแคปหน้าจอไว้นะฮะ ถ่ายรูปหน้าจอนะครับ แล้วก็ ไปดู อาจจะดูไม่ค่อยชัด ถ่ายรูปหน้าจอแล้วไปขยายดูนะฮะ ก็จะมีไม่รวมเบิ้ล ห้าสิบแปด ชุดนะครับ โดยเคลียร์ด้วย ศูนย์ สอง สี่ หก งวดนี้ ร้อยสิบ หน่วยเราได้เลขคี่นะฮะ เอ้ย ได้ ได้เลขคู่นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก <coughs> คิดว่าถ้า ศูนย์ สอง สี่ หก อยู่ใน หนึ่ง ในร้อย หนึ่ง ในร้อยสิบ หน่วย ของเลขบนที่จะออกนะครับ สามตัวบนท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ถ้าติดเลขนี้สักตัวนะครับ แล้วแต้มไม่หลุดนะครับ แต้มนี้ผมตัดแต้มหนึ่ง แต้มสาม แต้มห้า แต้มร้อยสิบหน่วยนะครับไปนะฮะ ถ้าแต้มเอาอยู่นะครับ คิดว่าโต๊ะชุดนี้ถ้าไม่เบิ้ลถูกแน่นอนนะครับ ถูกแน่นอน ห้าสิบแปด ชุดนะครับ เออ ตอนนี้เผื่อเอาไว้นะ เผื่อเบิ้ลนะครับ ผมก็ทำให้ดูเบิ้ลด้วยนะ เดี๋ยวนะครับ เลื่อนให้ดูหน่อย อันนี้เป็นชุดไม่เบิ้ล ถ้าเกิดมันเบิ้ล เลขเบิ้ลเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีตัวตัดนะ ผมไม่ได้เอามาใช้ตัด ดังนั้นผมจะลดเลขเคลียร์ออกไปนะฮะ เลขเคลียร์ออกไป คือ ศูนย์ สอง สี่ หก เนี่ย ผมจะเหลือเอาสองกับสี่นะครับ เอาสองกับสี่เท่านั้นมาเคลียร์นะครับ อ่า ก็เอาสองกับสี่เท่านั้นมาเคลียร์ ถ้ามันออกเบิ้ลแล้วมันเลขท้ายสองเลขท้ายสามตัวบนมันติดเลขสองกับเลขสี่นะฮะ มันก็จะอยู่ในชุดนี้นะครับ อยู่ในชุดนี้นะครับ แต้มต้องไม่ผิดนะครับ ตัวเคลียร์นี่ตัวเคลียร์นี่เลขเบิ้ลไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่เกี่ยว แต่แต่มันอยู่ในโปรแกรมเดียวกันก็เลยทำ นี่เลขที่ผมลบออกนะเป็นเลขตองนะเลขตองนะครับ สองของสองนะ สองของสองก็สี่สี่สี่นี่ไม่น่าออกแล้วฮะ มันก็จะเหลือยี่สิบแปดชุดนะครับยี่สิบแปดชุดถ้าเบิ้ลนะแล้วก็ติดสองกับสี่นะครับ ผมตัดศูนย์กับหกทิ้งไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเอามาอีกสองตัวมันจะเยอะนะฮะขนาดนี้ยังได้ยี่สิบแปดชุดนะสามสิบชุด นะครับ พอเลขเบิ้ลนี่หาตัวตัดยากนะครับในกรณีเบิ้ลนะครับ เอ่อให้ดูไม่เบิ้ลใหม่นะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับชุดโต๊ดงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนนะครับ หวยจะเหลืออีกสี่งวดนะฮะ เหลือวันที่สิบหกพฤศจิกายนงวดหนึ่งวันที่หนึ่งธันวาสิบหกธันวาแล้วก็สามสิบธันวานะครับ เหลืออีกสี่งวดจะถึงสิ้นปีนะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าหากว่า เลขสามตัวบนท้ายวันที่หนึ่งมีศูนย์ สอง สี่ หกมาแล้วก็แต้มหนึ่ง สาม ห้าไม่หลุดนะ คิดว่าตรงห้าสิบแปดชุดนี้เอาอยู่ค่อนข้างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับแถมให้อีกชุดหนึ่งขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ มีอะไรสงสัยโทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ครับ ด้วยความปรารถนาดีจากบ้านหวย Channel ครับผม